อย่างที่พวกเราเคยบอกครับว่าทริปนี้บนเกาะเหนือประเทศนิวซีแลนด์ พวกเราจัดหนักและเที่ยวยาวจริง ๆ ครับ การเดินทางครั้งนี้พวกเราวางใจมาเลเซียแอร์ไลน์ที่ตอบรับความสบายทั้งในส่วนของ lounge หรือแม้กระทั่งที่นั่งผู้โดยสาร พร้อมบินตรงกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ 7 เที่ยวบินต่อวัน และกัวลาลัมเปอร์โอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ โดยสถานที่สุดสวย ธรรมชาติแปลกตากับกิจกรรมสุดมัน ไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้า ฟาร์มแกะและเนินเขา ล่องเรือเร็ว jet boat ล่องเรือตกปลาเทราต์ที่เมืองทาวโป ล่องแก่งในถ้ำที่เมืองโรโทรัว ตีกอล์ฟสุดหรูบนแหลมคาบมหาสมุทร ขี่จักรยานชมไร่องุ่น เดินชมสถาปัตยกรรมแปลกตาที่เมืองเนเปีย ชมหมู่บ้านฮอบบิท สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่ที่เมืองมาทามาท่า และยังมีที่เที่ยวอีกเยอะ ไปชิลกันต่อเลยครับ ค่ำคืนนี้พวกเราได้ย้ายตัวเองมาอยู่ที่เมืองมาทามาท่าครับ และขับรถขึ้นภูเขาริมทะเลมาในสถานที่ที่ถูกเรียกว่า farm stay เราคงเคยได้ยินถึงการเข้าพักแบบ home stay คือการเข้าพักกับเจ้าของบ้านในท้องถิ่นนั้น ที่เขาเปิดบ้านให้นักท่องเที่ยวได้เข้าพักครับ ซึ่ง farm stay ก็คล้ายกัน แต่เป็นการเข้าพักในฟาร์มที่เขาเลี้ยงสัตว์และปลูกผักด้วยครับ และนี่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเรา ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของเจ้าของบ้านที่น่ารัก พร้อมร่วมรับประทานอาหารกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ใช้ชีวิตกินอยู่ตามวัฒนธรรมฝรั่ง ประทับใจสุดๆ ไปเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับ
เช้าวันใหม่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าอาจจะสังเกตว่าโอ้โหวันนี้แต่งตัวกันเต็มที่กันเป็นพิเศษ
ใช่เพราะวันนี้หนาวเป็นพิเศษนะ
หนาวเป็นพิเศษครับและสถานที่ที่เราพักอยู่เนี่ยนอกจากที่อยู่สูงกว่าที่อื่นเป็นพิเศษแล้วเนี่ยยังเก๋เป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าที่นี่คือ
ครับ
Nightingale Falls Farm Stay Retreat นั่นเองนะครับ ใช
ซึ่ง่ก็ได้พูดคุยนะครับเมื่อวานก็ได้ทราบถึงที่มาที่ไปจริงๆแล้วเนี่ยคุณสกอตซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับคุณผู้ชายเนี่ยเป็นชาวสหรัฐอเมริกานั่นเอง
ครับ อืม ครับผม
มาจากแคลิฟอร์เนียครับ
อืม
ก็ใช้ชีวิตโตอยู่ที่นั่นเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาได้มาเจอกับภรรยาของเขา
ที่นี่
ซึ่งมาเจอที่นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นชาวกีวี
อันนี้นะ
น่าก็เป็นหนึ่งปัจจัยว่าเฮ้ยหรือจะย้ายมาที่นี่นะ
<laughs> นะ
แล้วก็บวกกับปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องธุรกิจของเขาการที่เขาได้เห็นว่ามาที่นี่แล้วเขาเห็นภาพภาพหนึ่ง
เออ อืม
เฮ้ย บ้านสวยมากเลยอะ
อืม
วิวเจ๋งมากเลยอะ
ถูกต้องครับ
ทำไมเราถึงไม่มีชีวิตแบบนี้
อา
เขาคิดในใจแล้วก็คุยกับภรรยาเขาว่าอยากมีชีวิตอย่างเงี้ย
อืม ก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินใจย้ายมาแล้วนอกจากนั้นพี่ซัน
ครับ
เขาเจอน้ำตก
อา อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลต์เลยเพราะว่าเป็นชื่อของที่นี่ด้วย
ไฮไลท์เลย ชื่อว่า Nightingale Falls ใช่ไหมฮะซึ่งก็เป็นชื่อของน้ำตก
ใช่ครับ อา
ซึ่งพี่ซันต้องขอบอกนะครับว่าตอนที่เขาซื้อบ้านบอกว่าทำเลเจ๋งมากเลยซื้อตัดสินใจซื้อเนี่ยไม่รู้ว่ามีน้ำตก
ไม่แล้วบ้านเขาไม่ธรรมดานะ ทั้งหมดเนี่ย 300 ไร่
อ่ะพร้อมแล้วเนอะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมที่จะไปไหนครับพี่ซัน
ไปดูรอบๆกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันครับ
ไป โอ้โหน่ารักมากๆเลยเนี่ย
ใช่ครับดูนะฮะ นี่คือให้นมกันสดๆแบบนี้เลย
นี่แหละครับความพิเศษของ farm stay ที่บอกว่าแตกต่างจาก home stay นะครับ
ใช่แล้วครับ
เนี่ยมาใกล้ชิดกับ น้องสัตว์หลากหลายชนิดเลยอ่ะ
ที่เขาเลี้ยงเอาไว้เต็มเลยเนาะ นี่ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะ <laughs> ทั้งหมู
ตอนขาลงมาเขาก็เนี่ยเอานมมาด้วยนะครับจะได้ป้อน
<laughs>
น่ารักมากดูจะหิวนะเนี่ย
เออ
แล้วดูดิสองตัวอยู่ด้วยกันได้หมู
อะ หมูกับแกะ
กับแกะ ไม่พอมีน้องหมาอยู่เลย
โอ้น่ารักมากๆเลยนะฮะใจเย็นลูกใจเย็น
ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเหมาะมากๆสำหรับครอบครัว
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับอาม่าอากงพ่อแม่ลูกเด็กน้อยเนี่ยมากันได้หมด
เด็กน้อย ใช่ครับ
เพราะว่า ก็คือธรรมชาติอะเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับน้องๆมาโอ้โห น่ารักชอบแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่รับรองว่าชอบแน่นอนเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำมากมายแล้วก็เป็นโอกาสยากมากนะครับที่เราจะได้ใกล้ชิดกับสัตว์แบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดพาครอบครัวพาเด็กๆมาเรียนรู้
ใช่
มาใกล้ชิดกับสัตว์แบบนี้โอ้โฮรับรองว่าผมว่าทุกคนต้องชอบมากแน่นอน
ใช่ และอากงอาม่านะยืดเส้นยืดสายตอนเช้ามองวิวนะจะมีอะไรดีไปกว่านี้
เออ ใช่
นะโอ้โหสุดยอดจริงๆตอนนี้เราสองคนนี้
เรียกว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะครับ
in love มากๆนะฮะกับ Nightingale Falls Farm Stay Retreat ครับ
ครับ เรื่องวีซ่าเป็นไงบ้างครับพี่สายครับ
ก็ถ้ามานิวซีแลนด์นะคะถ้ามาต่ำกว่า 3 คนเนาะเราก็สามารถทำวีซ่าเดี่ยว
ครับผม
แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีคณะเป็นเพื่อนฝูงหรือครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า 3 คนขึ้นไป เราก็สามารถทำกรุ๊ปวีซ่าได้ โดยที่วีซ่าที่ออกมาเนี่ยมันจะติดอยู่ในแผ่นเดียวนะคะ เวลาเข้าประเทศอ่ะเราก็จะต้องเข้าแถวตรงผ่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย เป็นกลุ่มเดียวกันที่สำคัญกระดาษแผ่นนี้ที่ติดวีซ่านะคะ ห้ามหายเด็ดขาดค่ะ